ในหลาย ๆ ครอบครัวนะคะที่มีผู้สูงอายุที่มีอาการเจ็บป่วยจะต้องกินยาตามเวลาที่คุณหมอกำหนด เชื่อว่าหลาย ๆ ครอบครัวนะคะจะต้องประสบกับปัญหาที่ผู้สูงอายุไม่ยอมกินยา หรือกินยาไม่เป็นเวลาตามที่คุณหมอกำหนดไว้ค่ะ แต่ว่าปัญหาต่าง ๆ เหล่านี้จะหมดไปนะคะ เนื่องจากนักวิจัยไทยคนเก่งของเราได้มีการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นเครื่องเตือน และติดตามการกินยาของผู้สูงอายุ ผ่านระบบ IoT ที่ชื่อว่า DPharm Home เพื่อช่วยทำให้ผู้สูงอายุนั้นนะคะ มีวินัยในการกินยามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับนวัตกรรมนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมที่เข้าร่วมโครงการแพลตฟอร์มเร่งรัดการเติบโตธุรกิจ ที่ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเชิงลึก ของสวทช กระทรวงอว จากการสนับสนุนของหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อเร่งกระบวนการเติบโตและสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการ วิสาหกิจฐานนวัตกรรม ให้สามารถนำผลงานออกสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งจะมีเครื่องมือในการทดสอบความต้องการของเทคโนโลยีจากผู้ใช้งาน ทดสอบความเป็นไปได้ของเทคโนโลยี สามารถผลิตได้หรือทำซ้ำได้ และทดสอบความเป็นไปได้ในทางธุรกิจ เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม และบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ที่มีตลาดที่ชัดเจน และมีรูปแบบธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน มีทีมโค้ช and mentor นะคะ เป็นพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิด รวมทั้งมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางให้คำปรึกษานอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงธุรกิจกับนักลงทุนแหล่งทุน หรือว่าหน่วยงานผู้ที่สนใจในการร่วมมือกันพัฒนาธุรกิจนวัตกรรมค่ะ
สังคมบ้านเรานะครับตอนนี้ทุกท่านทราบว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ ประเด็นหลักหนึ่งของสังคมผู้สูงอายุคือโรคที่ตามมาของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง บ้านเราเนี่ยมีประมาณ สามจุดห้า ล้านคนนะครับที่เป็นผู้สูงอายุและเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จากงานวิจัยนะครับยืนยันเลยว่าจะมีปัญหาเรื่องการกินยาที่ไม่ต่อเนื่อง และไม่สม่ำเสมอสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยคิดค้นพัฒนาแพลตฟอร์มที่ช่วยการเตือนและติดตามการกินยาของผู้สูงอายุ ซึ่งขยายต่อไปได้ทั้งกลุ่มอื่นๆนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจาก สวทช หรือ NSTDA ครับ เราเข้าโปรแกรม Acceleration Program ซึ่งช่วยเร่งให้เราเนี่ยเดินหน้าได้เร็วขึ้นจากเดิม ทางทีมงานอาจารย์ ทางวิทยากรที่มาให้ความรู้เราทำให้เราสามารถสร้างฐานที่แข็งแรงและแน่นอนเป็นขบวนการหนึ่งที่เร่งให้เราเนี่ยสามารถเป็นไปตามแผนงานได้ตามขั้นตามตอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าเราต้องการผลิตภัณฑ์ที่จะตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายจริงๆและทันภายใต้เวลาที่จำกัด เพราะฉะนั้นในแง่ของการเข้าค่ายจากสวทชเป็นประโยชน์อันดับที่หนึ่งนะครับ อันที่สองมีเงินทุนบางส่วนจากสวทชด้วยครับ ที่ช่วยให้เราสามารถขับเคลื่อนโครงการช่วยพยุงให้เราบินได้เร็วขึ้นนะครับ โปรเจกต์แรกที่เรา launch ไปเนี่ยเราเรียกเรียกผลิตภัณฑ์นี้ว่า DPharm Home เป็นเครื่องเตือนและติดตามการกินยาของผู้ป่วยสูงอายุ รูปแบบการทำงานง่ายๆครับมี สาม ขั้นตอนครับ อันที่หนึ่งคือตัวเครื่องเนี่ยจะแจ้งเตือนให้ทราบว่าผู้สูงอายุเนี่ยท่านจะต้องกินยาอะไรบ้าง เวลาไหน ผู้สูงอายุก็หยิบยาไปกินตามปกตินะครับ เพียงแต่ เอาตัวซองยาที่แปะแท็กเนี่ยมาสแกน ให้เครื่องได้รับรู้ว่าอ๋อกินยาแล้ว อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากนั้นระบบส่งต่อครับขึ้นคลาวด์และส่งต่อไปยังญาติผู้ป่วย ให้ลูกๆหลานได้รู้ว่า พ่อแม่ของตัวเองกินยาครบหรือเปล่า ซึ่งเข้าสู่ขั้นตอนที่สามก็คือในแง่ของ alarm ครับ แจ้งเตือนให้ลูกได้หลานได้รู้ว่าอ้าวคุณพ่อคุณแม่กินยาแล้ว ตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ มีกรณีเลยว่าผู้ป่วยที่กินยาแล้วปรากฏว่าเขาก็อิดออดในการกินยานะครับ จากเดิมนะ แต่พอเขารู้ว่ามีเครื่องตัวนี้ นอกจากเตือนแล้วเนี่ยเขารู้ว่าลูกหลานรู้นะ ว่าคุณพ่อคุณแม่กินยาอยู่หรือเปล่า ครบไหมตรงตามเวลาหรือไม่ ท่านกินยาได้ง่ายขึ้นไม่อิดออดเหมือนแต่ก่อน ต้องขอเชิญชวนจริงๆฮะกับทุกๆสตาร์ทอัพเลย ถ้ามีความพร้อมเนี่ยหรือจะยังไม่พร้อมเนี่ยผมคิดว่าเข้ามาหาสวทชนะครับ มาเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้หรือเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการทุกทีมที่เข้ามาเนี่ยมีการเติบโตแน่นอน มีการก้าวหน้า ไม่มากก็น้อยฮะแล้วก็เราเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ จากเริ่มต้นจากทีมที่ไม่มีอะไรเลยหรืออยู่หรืออยู่ในช่วงของงานวิจัย แต่เราถูกบ่มเพาะนะครับ แล้วก็ถูกเร่งด้วยขบวนการต่างๆทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลง ผมพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าการเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ได้ประโยชน์แน่นอนครับ เพราะจึงเชิญชวนสตาร์ทอัพทุกๆทีมหรือทุกๆหน่วยงานนะครับ ที่อยากจะเติบโตเนี่ยเข้ามาอยู่ใน Ecosystem นี้เติบโตไปด้วยกันก้าวหน้าไปด้วยกันครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับหลายๆส่วนโดยเฉพาะทางสวทชนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักแล้วก็ให้ทั้ง funding บางส่วนนะครับ กับ ที่เหนือกว่า funding คือองค์ความรู้ที่ทำให้เราสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแรง แล้วก็เครือข่ายที่ทำให้เราเดินหน้าได้อย่างมั่นคงนะครับ และที่สำคัญคือถึงแม้จะจบค่ายตามโครงการแล้วก็ตามเนี่ยแต่การดูแลจากพี่เลี้ยงหรือจากสวทชยังคงมีอย่างต่อเนื่อง และเราก็ยังเห็นโอกาสของเราต่อในแง่ของการเติบโต แล้วก็ในแง่ของการสนับสนุนทั้งเงินทุนทั้งเครือข่ายในการเติบโตต่อไปนะครับทำให้เราเติบโตได้ใน Ecosystem นี้ใน Healthcare นะครับ ซึ่งจะทำให้เรามี องค์ความรู้ที่กว้างขึ้น แล้วก็เชื่อมต่อกันได้มากยิ่งขึ้นครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
DPharm Home นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพของผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่จำเป็นต้องกินยาตามเวลาที่กำหนดทำให้ลูกหลานนะคะหรือว่าคนดูแลหมดห่วง ในเรื่องของการกินยาไม่เป็นไปตามเวลาที่คุณหมอกำหนด ซึ่งสามารถที่จะติดตามในเรื่องของสถานะการกินยาได้อย่างง่าย แล้วก็สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ